สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ ผมจะหยิบยกเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาพูดคุยกันนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลในสภาพความพร้อมนั้น ก็จะไม่มีแนวรับคนสำคัญอย่างเชลมาติปนะครับ มีปัญหาการบาดเจ็บลงเล่นในเกมนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าทีมก็มีโกนาเต้ที่มักจะถูกลงสนามมาเล่นแทนมาติปอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว มาเล่นร่วมกันกับเฟอร์กิลฟานไดแทนนะครับ ตำแหน่งอื่นๆในแดนกลางเตียโก้คันตาร่ายังไม่พร้อมนะครับ ในเกมวันนี้ตัวหลักอย่างฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ต้องดูว่าอีกคนหนึ่งจะเป็นใครนะครับ ขณะที่ในแผงเกมรุกนั้นดิโก้โจต้ากลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะต้องพักก่อนนะครับ เพราะว่าทั้งซาร่ามาเน่รวมไปถึงหลุยส์ดิอาซก็พร้อมที่จะลงเล่นอาจจะใช้ 3 ประสานในชุดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกมไม่ดีขึ้นถึงจะเอาโชต้ามาเล่น เพราะว่าโชต้าเพิ่งจะเล่นเกม FA คัพมาในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มาเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมครับ เวสต์แฮมก็เพิ่งจะตกรอบใน FA คัพมานะครับ กลางสัปดาห์พวกเขาเอาจริงเอาจังไม่น้อยนะครับ แล้วก็ข่าวร้ายก็คือโทมัสซูเชกศีรษะแตกนะครับในเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเย็บไป 5 เข็มฉะนั้นเกมนี้ก็ต้องลุ้นว่าจะลงสนามให้กับทีมได้ไหมนะครับ ตำแหน่งอื่นๆก็จะเป็นชุดเดิมๆเลยนะครับ แนวรับก็มีพวกเคล็กดอสันพวกเคิร์ตซูมาขยับขึ้นมาในแดนกลางดีแคนไรท์ส่วนตัวรุกก็นำมาโดยผู้เล่นอย่างมิเคลอันโตนิโอนะครับ ดูแล้วเกมนี้เวสต์แฮมเองในแดนกลางถ้าโทมัสซูเชกลงสนามไม่ได้จริงๆเนี่ยจะทำให้ยิ่งเป็นรองลิเวอร์พูลเยอะเลยนะครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านด้วยพลังในเกมรุกอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าพวกเขาดีมากๆแถมได้พักกันมาเต็มๆในทีมชุดหลักอีก ดูแล้วเกมนี้เนี่ยยังไงเวสต์แฮมก็ต้านลำบากนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลผมมองว่าถ้าเกมผ่านๆไปได้ประตูนำท้ายๆก็มีโอกาสที่จะบวกเม็ด2จากเกมสวนกลับด้วยเหมือนกันดังนั้นผมมองว่าวันนี้ทีเด็ด 77 ดาวครับฟันธงไปเลยครับหงแดงลิเวอร์พูลครับจะเอาชนะเวสต์แฮมได้มากกว่า 1 ประตูครับ